แล้วก็ ลัง108ช็อปค่ะพี่108ช็อปหมูเร็ว
ท่านสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ หนึ่งได้รูปยัง
น้องเหลืออะไร
เดี๋ยวแป๊บนึง
แดงหน่อยค่ะ
แป้งเท่าไหร่นะครับแป้งคอนเกต ถ่ายรูปธรรมชาติบ้างไง รูป
พี่คะ
ไม่ตอนแรกพี่นึกว่าเขาอยู่คันที่3พี่บอกให้เขาอยู่คันที่3แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่คันที่4โอเคครับผม
1 2 3 1 2 3ค่ะ
อ๋อเพิ่งจะมา เอาออสเพิ่งมา
ไปวกวนมาก่อน